ตัวของเขาเองด้วยนะ น่ารักมากมาทีไรก็มีไข่เค็มมาฝากกันทุกที
ประเด็นอยู่ตรงนี้นะคะ
สำคัญเลยล่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวรอกันก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกันไป
ใช่ใช่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ในสายแล้ว
จ้า
สวัสดีจ้ะออฟ ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เล็กพี่ใหญ่นะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนรายการสาวคูณสองทุกท่านเลยค่ะ
จ้า เป็นยังไงบ้างเล่าถึงบรรยากาศถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเมื่อวันเสาร์ให้เราฟังหน่อย
จ้า
ก็บรรยากาศสนุกสนานมากๆเลยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่น้องดอกฟ้าได้เล่นเป็นนางเอกเองด้วยค่ะ ประมาณเป็นเพลงเกี่ยวกับคนที่โสดใช่ไหมคะ อยากจะมีคนดูแล take care เอาใจใส่ประมาณนี้ค่ะ ในเอ็ม
อืม
วี เราจะเห็นว่าเราไปไหนก็เดินอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็ดูหนังก็ดูคนเดียว คนอื่นเขามีคู่กันหมดเลย แล้วก็อิจฉาประมาณอารมณ์เซ็งๆ น่ารักน่ารักประมาณนี้ค่ะ เนื้อหาที่มีแรงบันดาลใจมาจากเอ่อ status ค่ะ
จ้า
เอ่อไม่ไม่ใช่หนูเห็น
อืม
ไอ จี Facebook นะคะ เห็นน้องๆวัยรุ่นหลายๆคนบอกว่าสถานะโสด ขนาดมีแฟนแล้ว
อ๋อ
ถ้าเกิดแฟนงอนแฟนไม่สนใจไม่ใส่ใจก็ยังขึ้นว่าสถานะโสดประมาณนี้
จ้าจ้าแล้วแล้วเรื่องของท่าเต้นล่ะออฟ
เออเก่งเก่งมาก
เรื่องของการเต้นนี่เราถนัดไหมจ๊ะ
ท่าเต้นเนี่ยปกติน้องเป็นคนที่เอ่อเต้นเต้นได้นะคะ แต่ไม่ถึงกับมี
ค่ะ
step อะไรมากมาย ต้องขอบคุณครูปิ่มด้วยที่เพลงนี้ครูปิ่มมาสอนเต้นให้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอาล่ะเอ่อตัวจริงกับเพลงเพลงมันคือสถานะโสด แล้วเจ้าตัวโสดไหมอ่ะ
ตอนนี้หนูมีแฟนแล้วค่ะ
แน่
ไอ้ยะ
แน่แน่ไม่กลัวเรตติ้งตกเหรอ
แฟนคลับ
แฟนอะไรแฟนอะไร
แฟนเพลงค่ะ แฟนเพลงเยอะมาก
อ๋อ
อุ้ยนาง
แล้ว
มีแฟน
แอป
ก็รับ
เพลง
เด้แฟนเพลงแฟนคลับ
สมัครแฟนด้วยนะคะ
เออ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีทีมงานเขาถามมาทั้งเขียนเพลงเองแต่ง
รับสมัคร ค่ะ
เล่นมิว
ค่ะ
เองเล่นมิวสิกเองแล้วค่าตัวล่ะคะ
สิกเอง
ค่าค่าตัวนี้หนูก็ฟรีค่ะ หนูให้หมดเลยค่ะ เล่นเองทุ่มทุกอย่างค่ะ
เขา อืมเขาบอกเขาไม่จ่ายนะ
ล้อเล่น อะไรนะคะ
บริษัทไม่จ่ายนะคะ ถือว่าช่วยช่วยการศิลปินอ่ะ
ยอมค่ะพี่ยอมค่ะ
<laughs> เอาให้น้องออฟฝากเพลงนี้หน่อยแล้วกันสถานะโสดแล้วก็รหัสดาวน์โหลดให้แฟนๆด้วยจ้า
ค่ะแล้วก็ต้องขอฝากแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะคะ แฟนเพลงของค่ายอาสยามทุกท่านเลยที่ให้กำลังใจน้องออฟตั้งแต่ถอนตัวไม่ง่ายถอนใจยิ่งยากกว่านะคะจะมาถึงเพลงมาถึงเพลงนี้เป็นเพลงเร็วสนุกสนุกที่แต่งเองด้วยเล่นมิวสิกวิดีโอเองด้วยเร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอนนะคะฝากดาวน์โหลดด้วยค่ะเป็นเสียงรอสายเพลงเต็มนะคะ
ค่ะ
ได้ที่ดอกจันสองสองสามหกสามสามแล้วโทรออกนะคะ ดอกจันสองสองสามหกสามสามอาสยามจัดให้ค่ะ
จ้า วันนี้ขอบคุณออฟมาก ๆ นะ เดี๋ยวมีโอกาสก็คงจะได้พูดคุยกันอีกนะ
ขอบคุณมากๆค่ะพี่เล็กพี่ใหญ่ค่ะ
จ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณภาพเบื้องหลังด้วยนะคะ การถ่ายทำ